ตอนนี้ ฝนตกหนักมาก นะครับ ในกรณีที่ฝนตกอย่างนี้นะ เป็นไปได้ก็เปิดไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ เปิดไฟหน้านะอย่าเปิดไฟผ่าหมากหรือ ถ้าเกิดทัศนวิสัยปิดมากๆนะครับ ให้เปิดไฟตัดหมอกหลัง ถ้ารถคันไหนมีไฟตัดหมอกหลังให้เปิดไฟตัดหมอกหลัง แต่ว่ามีข้อควรระวังอยู่หนึ่งอย่าง
โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย
ห้ามเปิดไฟผ่าหมากนะครับ ถ้าเป็นไปได้ห้ามเปิดไฟผ่าหมากเพราะว่ารถคันข้างหลังเนี่ยจะเข้าใจผิดนะว่าข้างหน้าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะครับถ้าเป็นไปได้อย่าเปิดไฟผ่าหมากนะครับ ให้เปิดเป็นไฟตัดหมอกหลังแล้วก็เปิดไฟหน้านะครับ ในทัศนวิสัยที่ปิดเนี่ยนะแล้วก็ ขับรถให้ทิ้งระยะห่างจากคันข้างหน้าเยอะๆนะครับให้มีระยะเบรกหน่อยอย่างเวลาทัศนวิสัยปกติเราขับห่างจากคันข้างหน้าประมาณสองวินาที นะ ห่างจุดเนี้ยประมาณสักสองวินาทีนับหนึ่ง สองเรามีจังหวะเบรกอยู่แต่ว่าถ้าลักษณะ ที่ทัศนวิสัยปิดอย่างเงี้ยให้ใช้ความเร็วต่ำแล้วก็ ห่างจากคันหน้าได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับแต่ถ้าเห็นว่าเราใช้ความเร็วต่ำเกินไปเนี่ย ให้เราลงไปอยู่เลนฝั่งซ้ายก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดให้ระวังนะระวังมากๆก็คือต้นไม้ข้างทางนะระวังต้นไม้ข้างทางจะล้มมาขวางถนนนะครับเพราะว่าช่วงเนี้ย แถวชุมพวงก็ มีหลายๆคันนะครับอย่างเมื่อวานนี้มี Isuzu D-Max นะตัวแรกตัวเก่านะครับ เข้ามาก็ ต้นไม้ล้มขวางถนนแล้วก็คล่อมต้นไม้ไปเลยเพราะว่าหักหลบไม่ทันมีรถสวนมาเป็นถนนสองเลน ก็ตัววาล์วสี่ทางน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยขาดเลยเพราะว่ากิ่งไม้เนี่ยไปกระแทกนะครับขาด ให้ระวังนะระมัดระวังดีๆเวลาฝนตกหนักๆนะครับ ส่วนพอพ้นระยะฝนตกมาแล้วเนี่ยก็ให้แตะเบรกนะให้เลียเบรกเหมือนที่เคยสอนไว้นะครับเพราะว่าบางทีเราผ่านจุดที่น้ำขังมาแล้วมันทำให้เบรกเนี่ยเปียกน้ำนะครับให้เลียเบรกไล่น้ำออกจากเบรกหน้าและเบรกหลังเลียเบรก แอบซ้ายนะครับแล้วก็เลียเบรก ทำความสะอาดพวกไล่น้ำไล่ความชื้นออกจากชุดเบรกของเรานะครับ ก็เดินทางกันดีๆนะเดินทางโดยสวัสดิภาพถ้าเจอฝนเจออะไรก็อย่าไปเปิดไฟหมากนะ เปิดไฟหน้าก็พอแล้วนะครับแล้วก็ขับช้าๆมองทางไม่เห็นก็ค่อยๆไปนะครับเอาแค่นี้แหละ